สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของเออไฟล์รูปนะครับใน Google Drive ของเรากันนะครับ ให้เป็นสาธารณะนะครับ ที่ใครจะเข้ามาดูก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำ จะเป็นเยี่ยงไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ที่มือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของเออจุด สาม จุดนะครับที่ ไฟล์รูปนะครับที่เราจะต้องการแชร์เป็นสาธารณะ ก็ทำการคลิกจุด สาม จุดกันได้นะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุด สาม จุดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมา จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า แชร์ที่อยู่บน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของข้อมูลการแชร์กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการ ดูไปยังตรงด้านล่างนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าไม่ให้แชร์นะครับ ที่อยู่ เมนูทางด้านล่างสุดก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ สิทธิ์ในการเข้าถึงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเปลี่ยนนะครับ ซึ่งจะอยู่แท็บเมนูทางด้านล่างสุดนะครับ สังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้นะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา สำหรับหน้านี้ก็ไม่ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของอถัดไปกันได้เลยนะครับ ก็ตามลูกศรสีเหลืองแล้วก็คลิกถัดไปกันลดครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของถัดไปแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัด มาเราก็จะมาอยู่ในหน้าสิทธิ์ การเข้าถึงกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บ เมนูนะครับที่เขียนว่า ทุก ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ซึ่งจะอยู่แท็บเมนูที่สองนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ เปิดในส่วนของแชร์ไฟล์นะครับ ให้ทุกคนนะครับที่มีลิงก์นะครับ สามารถเข้ามาดูในส่วนของ ไฟล์รูปของเราได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการแชร์ ออกไปสู่สาธารณะกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีคลิปแนะนำวิธีการแชร์ไฟล์ ใน Google Drive นะครับ ให้เป็นสาธารณะนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ